กวางว่าแกมานี่ได้ไง รวมทั้งพฤติกรรมที่ยิงใส่เขาก็กระทันหันด้วย ตอนนั้นเราเคยสงสัยว่า โทนี่อาจจะรู้จักกับหลิวจือกวาง อีกอย่าง ก่อนหน้านี้เหมยเจียบอกว่า ตอนโทนี่สู้กับหลิวจือกวาง ตะโกนเรียกชื่อซางโป เป็นไปได้ไหมว่าเพื่ออย่างเชิง กับหลิวจือกวางนะครับ ถ้าคนในคลิปเนี่ย เป็นหลิวจือกวางจริงๆ เขาปรากฏตัวในที่เกิดเหตุ แถมโทนี่รู้จักเขา จากเบาะแสพวกนี้ก็หมายความว่า หลิวจือกวางอาจจะเป็นซางโป ใครน่ะ จือกวางทำอะไรเนี่ย นี่ เอามานี่เป็นอะไรไปเนี่ยฮะจือกวาง
ผมขอดื่มผมขอดื่มนิดเดียวผมขอดื่มหน่อย
ฮะ ไม่ได้จือกวางแกดื่มเหล้าไม่ได้จือกวางเจอปัญหาอะไรเนี่ยฮะจือกวาง จือกวาง แกจะทำอะไรเนี่ยฮะ เอาเหล้ามาให้ฉัน นี่ จือกวางเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แกบอกฉันสิ บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้น ฮะ
ลุงหัว
เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไร
ฮะ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
อย่าทำให้ฉันกลัว
ลุงรู้ไหม ผมเสียความจำไป8 ปี ภาพสุดท้ายที่จำได้ ก็คือ พ่อตายต่อหน้าผม ผมจำได้ ตอนเด็กๆผมบอกตัวเองว่า ไม่ต้องกลัว ไม่มีพ่อก็ไม่ต้องกลัว แค่เป็นคนดีก็พอแล้ว
แกเป็นเด็กดีนะ
ผมจำได้ตอนกลับมาจากโรงพักลุงพาผมมากินข้าวที่นี่ลุงจำได้ไหม
จำได้สิ
ลุงบอกว่า ความจำไม่เจอ ไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือ ผมต้องเป็นคนดี
แกเป็นคนดีเป็นเด็กดี นี่จือกวางวันนี้เป็นอะไรไป
ผมจะบอกลุงว่า
ฮะ
ผมนับถือลุงเหมือนพ่อผม
แกก็เป็นลูกชายฉัน
ขอโทษครับพ่อ ผมขอโทษ
แกเป็นอะไร
ผมฆ่าคน
ไม่จริงนะ
ผมฆ่าพ่อหูหลงตาย
พ่อของหูหลงแกไปเจอแล้วไงเป็นตำรวจ
ผมฆ่าเขาตาย พ่อของเธอ พ่อแท้ๆผมฆ่าคนตาย
โถ่เอ้ย
ผมขอโทษ
โถ่เอ้ย
ผมขอโทษ ผมจำไม่ได้
จือกวาง
ผมจำไม่ได้
บอกแล้วอย่าตามหาความทรงจำแกก็ไม่ฟังฉันเลย
ผมจำได้ ว่าผมถือปืน จ่อไปที่หัวพ่อของเธอปัง
ไร้สาระ จือกวางแกเป็นบ้าไปแล้วใช่หรือเปล่าโถ่ โถ
เปล่านะผมไม่ได้บ้านะ
นั่งลงนั่งลงแล้วเล่าให้ฉันฟังเลย ฮะ
ผมไม่ได้บ้า
แก ไอ้ มันนี่ จือกวาง